นี่ครับ
หกร้อยห้าสิบบาทไอ้เหี้ย
ไม่อ้วกคนนี้แล้วจะอ้วกคนไหนวะ
นี่ครับในยามค่ำคืนที่สนาม
เฮ้ยคนนั้นได้บอลเดือยนั่นน่ะ
ช้างอารีนา
เด็กที่นี่ได้บอลเหรอเออว่ะ
ขอน้อยขออะไรไม่ใช่ละ
เด็กคนนั้นได้บอล ลงครับที่นี่มองลง ไปแล้ว เบียร์เบียร์ฝั่งนั้นเบียร์
ฮะ
โอ้ย เฮ้ย
อยู่ด้วยกันพอดีเลย มือเก็ตมือเก็ตมือเก็ต
อ่า
มือเก็ตมือเก็ตมือเก็ต
เย้ I love you ด้วย
มือเก็ตครับมือเก็ต อย่าโลเบียร์แอบชอบ
ว้าว
โอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเสียงเหมือนในพัตเตอร์ชิบหายเลยพี่จะรู้กิ้วกิ้ว
ไปไหนแล้ววะโอ้ไปนู่นแล้วตอนนั้นไปเถอะ
ดิลาลาดิลาลาดิลาลาเลยไม่สาวตัวน้อย ไม่สาวเอลาสาวตัวน้อยไม่สาวตัวน้อย สาวตัวน้อย ไปเนี่ย
นี่ครับ ในยามค่ำคืนที่สนามช้างอารีนานะครับ
ลาโล
นี่ครับ
แม่สาวแม่สาวเว็บ
อะไรจุกร้องเพลงอะไร
เป็นข้างหลัง
ร้องเพลงอะไรมึง
บรรยากาศสนามช้างอารีนานะครับ
ช้างกันเนี่ย เออนั่นไงนักเตะยังอยู่เลยเตะไม่ได้เก่งไหม ดูในสนามข้างในไม่ใช่เสียงคนส่ง
ไอ้รถมองอะไรวะ
แล้วนักเตะมันนอนไหนวะเฮ้ย